สมัยตอนเรียนมหาลัยเนี่ยทำกิจกรรมรับน้องข้ามวันข้ามคืน 30 ชั่วโมงไม่ได้นอนเลยครับ ตอนนั้นก็ไม่รู้เอาพลังงานมาจากไหนเหมือนกันครับ โห ที่นี่นี่คือใส่สุดไปเลยครับ ที่เนี่ยต้องใช้ passion ไปกับการทำงานนะครับ งาน strategy ที่ผมทำอยู่เนี่ยเราต้องนำข้อมูลมหาศาลมาวิเคราะห์เพื่อทำการตลาดนะครับในต่างประเทศจีน อินโด เวียดนามนะครับ พอมันเป็นประเทศที่ใหญ่มากๆเนี่ยมันก็ challenge สุดๆไปเลยครับ ของจริงครับ แต่ว่าสิ่งพวกเนี้ยมันจะทำให้เราก้าวข้ามตัวเองไปได้ ทุกอย่างมันเป็นไปได้ ขอแค่คุณมี energy มีไอเดีย มีความคิดริเริ่มอยากสร้างสิ่งใหม่ๆ แล้วก็อย่าลืมว่าต้องมี flexibility สูงด้วย เพราะว่าโลกเนี่ยมันหมุนไปค่อนข้างไว เราต้องพร้อมรับมือกับมันครับ เที่ยวเป็นรองฮะ <laughs> insight เป็นหลักหา insight คุณจะยังเป็นตัวคุณเองนะครับ แต่ว่าในเวอร์ชันที่ดีกว่าเดิม ทำงานในต่างประเทศ คุณจะได้เรียนรู้ประสบการณ์ใหม่ๆ แบบที่คุณไม่เจอมาก่อน รับรองว่าสนุกแน่นอนครับ ที่สำคัญเนี่ย ถ้าคุณมาทำงานที่นี่นะครับ คุณจะได้จับโปรเจกต์หลักล้าน บางทีก็หลายล้านเลยนะครับ มันน่าเสียดายมากนะครับ ถ้าคุณมีไอเดียเจ๋งๆ แต่ว่าคุณไม่มีbudget ให้ทำ แต่ถ้าคุณมาทำงานที่ WBG เนี่ย คุณจะเป็นคนแรกที่ได้ทำมันเลย ขอแค่คุณเตรียมตัวมาให้ดีหาข้อมูล รับรองว่าที่เนี่ยจะผลักดันให้คุณไปถึงฝัน และคุณเนี่ยจะเติบโตในสายงานอาชีพนี้แน่นอนครับ มาเหอะอยากเจอคนสุดเหมือนกัน ถ้าคุณชอบงาน challenge ได้คุยกับ partner ต่างประเทศ ได้ทำโปรเจกต์ที่ไม่เคยทำมาก่อน พวกเรารอคุณอยู่นะครับ แล้วมาใส่สุดไปด้วยกัน KBank WBG ใส่สุด โตไม่สิ้นสุด
กสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ